สวัสดีครับทุกท่านเราก็มา
น้องแฟน
ใส่แผ่นอลูซิ่งนะแผ่นสุดท้ายนะท่านผู้ชม
ครับแบบนี้
นี่ครับ
เหลือแค่เป็นสุดท้ายครับ
เหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว
ก็จะได้ปิดงานกันแล้ว
ล็อกกันหรือยังเนาะทางโน้น
ทางบ้านหลังนี้เนาะ
เดี๋ยวผมก็จะล็อกทางนี้ก่อนนะท่านผู้ชม
เราก็ได้เหงื่อกันเต็มที่เลยแทบจะไม่ได้บรรยายกันเลยนะเพราะว่า ใจหนึ่งก็เกร็งเนาะ ใจหนึ่งก็ใช้สมาธิ เล็ง ตรงกับเหล็กแบตัวนี้นะ เพราะถ้าเรายิงไม่ตรงเนี่ยมันจะ ไม่โดนไม่โดนใจ ต้องใช้ความสามารถ ความสามารถ ไม่หน่อยเพราะว่าอยู่ริมนะฮะ ยิงแถว
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับดู
ผมเนี่ยจะต้องดึงตรงนี้นะทุกแผ่นนะท่านผู้ชม
ฝากเป็นกำลังใจพวกเรา
แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะต้
ตั้งแต่ลุยมาช่วงบ่ายเนี่ย
องใส่ น็อต
ลงไปเลยนะ พี่นายก็ด้านบนด้วยตาม
โอ้สว่านแบตดีเนาะ ไม่คิดจะหมดเลย แบตดีแบตดีน่าจะใช้ยาวๆ
ปีไม่ตั้งกล้องเหรอเหลือเป็นสุดท้ายแล้วนะ
นู่น ตั้งไว้อยู่
โอ้ตั้ง
ยาวเลย
ไกลเลย
ยาวเลย แบบดูกว้างๆเลย โอเค ทุกท่าน
8ก็ได้เสร็จแล้ว มาลุ้นครับว่า ตอนนี้จะ ไปครบ พอไหมหรือยังไง นะ ไม่พอหรือเปล่า ที่ตาม คิวนะ เสียงอะไร
อันสุดท้าย เหมือนยิงไม่โดนนะตัวนี้
เดี๋ยววางเฮ้ย ได้ลุ้นได้ลุ้น
นี่
เห็นไหม ผมนวลมาอย่างดีแล้วเป็นไง
อะไรครับ FC หมูครับหมู
ระวังมือนะเดี๋ยว
ลองมือ
เย็น เย็น
ได้ป่ะ
เอาท้ายเลย
มือไหม
ได้ไหมท้ายลงไปนิดนึงหรือว่าเอาขึ้นนิดหน่อยนึง
ลงมาเยอะอยู่
เอาลงขึ้น จัดเลยกับตันจัดเลย
ได้ไหม กินเลยเนาะ
อ่ะกินเลย
งานครับ เป็นที่เรียบร้อยนะปิด ก่อนนะครับ แน่เสร็จยังเครื่องนั้นอ่ะ เอาตัวนี้ไปหน่อย สวยสวย100 เมตรบอก
น็อต
เอาพวก ไปอัพไปแล้วไปดูด้วยมันลงไหมไปดูด้วย
ตัวนี้ได้เนี่ย เยอะให้หน่อยเนาะ มันต้องแก้เลยเนี่ย แก้มันนะตัวนี้ คือสมอง เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาเนาะ
แดดมาแล้วอุ้ย
โอ้แดดมาแล้วท่านผู้ชม
โอ้เสร็จปุ๊บแดดมาเลยป่ะ โอ้ สุดยอด
ลุ้นจะพอไหม
สวย นี่ว่า
สรุปยังเราไม่กินบ่ เอาน็อตธรรมดายิงบ่ เอาไว้เงี้ย
เดี๋ยว
ตัดบ่ใช่ไหมตัดเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่า
เดี๋ยวค่อยตัด ตอนเก็บรายละเอียด โอเคทุกท่านนะไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมดับหรือยัง
น่าจะดับแล้วนะ
เหรอกัปตัน เอ้า
ไม่ถึง
ไม่ถึง โอเคทุกท่านเดี๋ยวเตรียมตัวลง
โอ้โหเป็นสุดท้ายเสร็จ แดดมาเลย
ปาฏิหาริย์ไหม
ปาฏิหาริย์
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ